เลยจำไม่ได้นะครับผม เอ่อ ก็ก่อนที่จะร้องเพลงนะครับผมอยากจะขอพูดอะไรนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้นะครับฟลุคได้ไปดูคอนเสิร์ตของพี่ฟอร์ดโสตชัยไกรยูเสนนะครับผมซึ่งเป็นคนที่ฟลุคชื่นชอบมากๆครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ฟลุคได้จากการที่ไปดูคอนเสิร์ตนะครับผมว่าถ้าฟลุคอายุเท่าพี่ฟอร์ดแฟนคลับฟลุคคงตายแล้วนะครับ พูดเล่น คือผู้เห็นแฟนคลับคือ ค่อนข้างแบบน้อยมากนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างจะตรงกับความรู้สึกฟลุคก็เลยว่า พี่ฟอร์ดเนี่ยเขาหมดสัญญากับต้นสังกัดแล้วนะฮะหลายเพลงที่ดังๆเนี่ยเขาต้องซื้อของตัวเองมาร้อง นะครับผมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่แบบสะเทือนใจคนดูนะฮะเหมือนกัน ก็จะได้ฟังก็จะเป็นเพลงใหม่นะครับแล้วก็ เอ่อแต่สิ่งหนึ่งนะฮะในฐานะที่เป็นคนชอบพี่ฟอร์ดนะครับแล้วก็เมื่อวานก็มี นักร้องหลายคนนะครับพี่อู๋พี่โฟร์พวกนี้นะฮะหลายคนเลยคือติดเรื่องเดียวก็คือเรื่องที่ต้องซื้อลิขสิทธิ์เพลงตัวเองมาร้องนะครับผมแต่ฟลุคเชื่อนะครับอยากจะฝาก ไปถึงพี่ฟอร์ดด้วยว่านะครับถึงแม้ว่าพี่จะ เอ่อต้องซื้อเพลงตัวเองมาร้องเราอาจจะไม่ได้เห็นพี่ฟอร์ดร้องเพลงของของของตัวพี่เองนะครับผมเอ่อแล้วก็เมื่อวานเป็นเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของพี่ฟอร์ดที่เขาจะจัดเองด้วยนะครับ ฟลุคเชื่อว่าแฟนเพลงของพี่ฟอร์ดรวมทั้งฟลุคด้วยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงเพลงที่พี่ฟอร์ดร้องดังอยู่ในใจเสมอนะฮะ และฟลุคก็ขอคิดเอาเองว่าแฟนเพลงฟลุคก็คงจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับผมเพลงนี้นะครับวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเรามา ร่วมบ๊ายบายกันนะครับเพลงนี้ <laughs> วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับสำหรับเพลงเพลงนี้นะครับ ความรู้สึกดีๆที่ไม่อาจบอกใครนะครับช่วยกันร้องด้วย
อย่าเลยเอ็ม
ทั้งที่ฉันจริงใจ และเธอก็จริงใจ แต่เรานั้นไม่อาจพูดให้ใครฟังได้เพียงเงียบไว้ มันเป็นเรื่องดีๆที่มีเราเท่านั้นเข้าใจ ฉันได้แค่มองตาไม่กล้าให้ใครรับรู้เรื่องเราสองคน อยากเปิดเผยใจตัวเองเท่าไร ก็รั้งใจทำไว้เท่านั้น บางครั้งก็ถามตัวเองก็แล้วก็ไม่พบคำตอบเหมือนกัน ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดี ไง ต่างก็รู้ว่าเราไงเราจะทิ้งกันมาแค่ไหนต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งใด ที่ผิดจึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น ในสักวัน ได้เพ้นไป ทุกความรู้สึกดี วันสักเสี้ยวนาที เมื่อมีคนเห็นด้วยกับเรา ไม่ค่อยว่าอะไร ฉันรู้ว่าเรามีใจกันมากมายอยากจะเผยใจตัวเองเท่าไร มั่นใจคนท้ายๆเท่านั้น บ่อยครั้งฉันถามตัวเองแต่แล้วไม่พบคำตอบเหมือนกันทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดี ไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยแต่คิดถึงกันมาแค่ไหนต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ที่เผยมันไปทุกความรู้สึกดีๆใจเราตรงกันแท้ๆแต่กลับต้องทนให้นานที่น่าจะปวดจริงๆ โอ้โห ที่เราทำไม่ดี งานต่างก็รู้เราห่วงใยแต่คิดถึงกันมาแค่ไหนต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่ง
ต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ที่เคยมันไป แบตจะหมด แบตจะหมดแล้วเหรอ ปิดก่อนนะ
ครับ ก็ เออมันก็ผ่านไปแล้ว